Lego and Sun ภาค 2 EP 14 ความจริงบางอย่าง ซองเอกสารสีน้ำตาลถูกวางลงที่โต๊ะ ตามมาด้วยร่างเล็กของเด็กสาวที่ทิ้งตัวลงนอนบนเตียงหนานุ่ม ก่อนจะปลายตาไปมองยังซองเอกสารดังกล่าว ที่เธอเพิ่งได้รับมาจากเจ้าพ่อมาเฟียหนุ่มผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในอิตาลี ไอรินพ่นลมหายใจออกมาจนสุด แล้วหลับตาลง เธอไม่รู้หรอกว่าเอกสารที่อยู่ในซองนั้น มันจะเปิดเผยเรื่องราวอะไรให้เธอรู้ แต่ที่รู้ตอนนี้คือ เธอยังไม่อยากรับรู้มัน ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นทำให้ไอรินต้องลืมตาขึ้นมองอีกครั้ง ก่อนจะส่งเสียงถามออกไป ใครคะ ฉันเอง หวังซุนเหรอ เข้ามาเลย ประตูไม่ได้ล็อก สิ้นสุดเสียงอนุญาต บานประตูก็ถูกเปิดออก ตามมาด้วยร่างเล็กของเพื่อนหนุ่มอย่างอลันที่เดินเผยยิ้มเข้ามา เห็นพี่เมดบอกว่าเธอออกไปทานขนมกับแอนโตนิโอมาเหรอ อลันเอ่ยถามขึ้น ทั้งหย่อนกายลงนั่งข้างเพื่อนสาวที่ยังคงนอนแผ่ราบอยู่บนเตียง พอดีมีร้านขนมมาเปิดใหม่แถวนี้น่ะ อ๋อ หมอนั่นฝากขนมมาให้นายด้วยนะ ฉันให้พี่เมดเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นที่ครัวน่ะ อลันพยักหน้ารับ ก่อนจะหันไปสะดุดตากับซองเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียงของไอริน และดูเหมือนไอรินเองก็รู้ว่าเพื่อนหนุ่มตัวเล็กกำลังให้ความสนใจกับอะไร จึงได้พูดขึ้นอีกครั้ง เอกสารนั่นแอนดิสันเอามาให้ฉันน่ะ แต่ยังไม่ได้อ่านว่ามันเป็นเอกสารอะไร เดี๋ยวนะ เธอบอกว่าเป็นเอกสารจากแอนดิสันงั้นเหรอ นี่เธอไปเจอมาเฟียนั่นมาเหรอ อลันเอ่ยถามด้วยความกังวล ใช่ เจอที่ร้านขนมน่ะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เขาไม่ได้ทำอะไรฉัน แค่เอาเอกสารมาให้เฉยๆ ไอรินพูดทั้งเด้งตัวขึ้นมานั่งอยู่ในท่าเหมือนกับอลัน แล้วหยิบซองเอกสารนั้นมายื่นให้กับอลัน นายเปิดดูสิ ฉันไม่กล้าเปิดน่ะ เอ๋ ให้ฉันเปิดมันจะดีเหรอ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ นายก็เหมือนกับครอบครัวของฉัน ไม่มีอะไรเป็นความลับ อลันพยักหน้าให้กับไอริน ก่อนหันมาเปิดเอกสารในซองออกดู ไล่อ่านทีละตัวอักษร ก่อนจะเบิกตาโพลงขึ้นและหันกลับมาหาไอริน นี่มัน เป็นเอกสารอะไรเหรอ เมื่อเห็นอาการตกใจของอลัน ไอรินก็เอ่ยถามขึ้น ก่อนอลันจะยื่นเอกสารดังกล่าวกลับไปให้ไอริน เธอดูเองเถอะ นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ล้อเล่น ล้อเล่นแน่ๆ ไอรินทำหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น บางทีอเล็กซานเดอร์อาจจะรู้เรื่องนี้ อลันเอ่ยพูดพลางนึกไปถึงคำพูดของมาเฟียหนุ่มตอนคุยกันก่อนหน้านี้ว่าแอนดิสันไม่มีทางจับไอรินไปขายเพราะเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองสินะอเล็กซานเดอร์ถึงไม่ได้ตามไปเอาเรื่องแอนดิสันที่เป็นฝ่ายกล้ามาลักพาตัวน้องสาวคนเดียวของตนไป นายคิดว่าพี่อเล็กรู้เรื่องนี้อยู่แล้วงั้นหรอ ฉันคิดว่าแบบนั้นนะอลันตอบด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างมั่นใจเป็นอย่างมาก อีกด้านหนึ่ง ว่าไงนะ ตายหมดงั้นเหรอ เสียงทุ้มจากร่างสูงของหนุ่มลูกครึ่งอิตาเลียนฮ่องกงเอ่ยถามลูกน้องของตนด้วยน้ำเสียงที่ไม่สบอารมณ์และคนหงุดหงิดขั้นสุด ครับตายหมดก่อนจะถึงฝั่งเรือเล็กที่ใช้ไปขนส่งสินค้าเข้ามาเกิดล่มทำให้สินค้าและคนขับเรือของเราตายหมดครับ แล้วทำไมไม่เอาเรือที่มันใหญ่กว่านั้นออกไปรับ ถ้าเรือใหญ่กว่านั้นจะเป็นที่สะดุดตาและอาจจะทำให้ตำรวจสังเกตเห็นได้ครับ โถเว้ยแล้วอย่างนี้จะเอาสินค้าที่ไหนไปส่งให้กับลูกค้าที่ต้องการแรงงานด่วนล่ะ อดัมยกมือขึ้นยีหัวตัวเองอย่างอารมณ์เสียทั้งที่มีคนตายนับสิบจากสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ต่อมความดีภายในตัวของเขาทำงานหรือรู้สึกผิดจากการกระทำของตนเพราะสิ่งที่ทำให้เขาโมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่ตอนนี้มันเป็นเพราะไม่สามารถขนส่งแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาทำงานเพื่อขายต่อให้กับนายจ้างที่ต้องการแรงงานราคาถูกแถมยังไม่มีโอกาสต่อรองอะไรเวลาพวกเขาจะเอาเปรียบแรงงานเหล่านั้น ติดต่อหาลูกค้าแจ้งปัญหาไปว่าไม่สามารถขนส่งสินค้าให้ได้แล้ว ครับนายแล้วเรื่องแป้งล่ะครับ ชายหนุ่มร่างสูงที่มีศักดิ์เป็นลูกน้องของอดัมก้มหัวนิดๆรับคำก่อนจะเอ่ยถามขึ้นในธุรกิจอีกอย่างที่พวกเขากำลังทำ นั่นก็คือการค้ายาเสพติดซึ่งพวกเขาจะใช้คำจำกัดสินค้าตัวนี้ว่าแป้งฟังดูเข้าท่าใช่ไหมล่ะ ก็จัดส่งให้ลูกค้าตามเดิม เข้าใจแล้วครับงั้นผมขอตัว กลับมาที่มหาลัยของอลัน การปรากฏตัวของชายหนุ่มเจ้าของดวงตาสีน้ำข้าวนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่ถูกจัดอันดับว่าเป็นหนุ่มในฝันอันดับต้นๆของสาวๆในอิตาลีแต่เบื้องหลังทุกคนในวงการสีเทาต่างรู้ว่าเขาคือเจ้าพ่อมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในที่นี้ต่างสร้างความฮือฮาขึ้นในมหาลัยโดยเฉพาะในกลุ่มสาวๆ คงไม่คาดคิดว่านักธุรกิจหนุ่มหล่อที่พวกเธอเคยเห็นแค่ในปกนิตยสารจะมาปรากฏตัวให้พวกเธอได้เห็นตัวเป็นๆถึงในที่นี้ แม้จะไม่ได้ร้องกรี๊ดกราดเหมือนเวลาพบกับศิลปินที่ตัวเองชอบ แต่ว่าทุกสายตาต่างจับจ้องมองไปยังเป้าหมายเดียวกัน ทั้งหมดอดสงสัยไม่ได้ว่าเขามาทำอะไรที่นี่ หรือมาหาใคร แต่เพียงไม่นานความสงสัยเหล่านั้นก็หมดไป เมื่อขายาวๆของมาเฟียหนุ่มก้าวเข้ามายังโต๊ะที่มีกลุ่มเด็กหนุ่มสาวนั่งคุยกันอยู่ นี่นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เป็นอลันที่เงยหน้าขึ้นมองมาเฟียหนุ่มด้วยสายตาที่ไม่ค่อยไว้วางใจ แม้จะพอเข้าใจเหตุผลว่าทำไมอีกฝ่ายถึงสามารถเดินเข้ามาหาพวกเขาได้ โดยไม่มีคนของพวกเขาเข้ามาขัดขวางก็ตาม ฉันมีธุระจะคุยกับไอรินไม่เกี่ยวกับนาย แอนดิสันตวัดตาคู่คมมองไปยังอลันอย่างไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นัก และยิ่งไม่สบอารมณ์มากยิ่งขึ้น เมื่อเด็กหนุ่มยักไหล่ให้ทีหนึ่งเหมือนไม่ได้แยแสกับคำพูดเหน็บแนมของเขา คุณมีอะไรกับฉันหรอคะ คราวนี้เป็นไอรินที่หันมาถามพลางเอียงคอนิดๆให้กับมาเฟียหนุ่ม เอกสารนั่นได้ดูแล้วใช่ไหม เด็กสาวพยักหน้ารับให้กับคำถามนั่นก่อนแอนดิสันจะเผยยิ้มออกมาแล้วเอ่ยพูดอีกครั้ง งั้นเย็นนี้ จะให้เกียรติไปดินเนอร์กับฉันได้ไหม ยังไม่ทันที่จะได้ตอบรับหรือปฏิเสธ แอนโตนิโอที่นั่งดูอยู่นานก็เอ่ยถามขึ้น เดี๋ยวนี่มันอะไรกัน ทำไมหมอนี่ถึงจะมาพาเธอไปดินเนอร์ ไอรินหันมาหาเพื่อนหนุ่มพลางยกมือขึ้นตบไหล่เบาๆเพื่อให้อีกฝ่ายใจเย็น เพราะเธอรู้ว่าแอนโตนิโอก็เป็นห่วงเธอไม่อยากให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมาเฟียตรงหน้านี้เท่าไหร่นัก ใจเย็นแอนโตนิโอ ไว้เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังทีหลัง เมื่อพูดกับแอนโตนิโอจบ ไอรินก็หันกลับมาหามาเฟียหนุ่มและเอ่ยขึ้น คงต้องขออนุญาตพี่อเล็กก่อน ไม่ต้องหรอก ฉันโทรหาหมอนั่นแล้ว เอ๋ว่าไงนะคะ โทรหาพี่อเล็กแล้วหรอ ใช่ แล้วพี่อเล็กว่ายังไง จะว่าอะไรได้ล่ะ นอกจากยินยอม เพราะสิทธิ์ของฉันกับหมอนั่น มันก็ไม่ได้มีอะไรต่างกัน ไม่ใช่หรือไง แอนดิสันเอ่ยพูด ทั้งหรี่ตามองเด็กสาวที่กำลังทำตัวไม่ถูก ก่อนจะหันไปหาเพื่อนหนุ่มตัวเล็กข้างตัวอย่างอลัน และเหมือนอลันเองจะรู้ว่าเธอไม่ได้ไว้ใจคนตรงหน้านี้เท่าไหร่ ถึงได้เอ่ยขึ้น ไอรินจะไปดินเนอร์กับนาย ก็ต่อเมื่อฉันไปด้วย การพูดขึ้นของอลันทำให้แอนดิสันต้องหันกลับมามองฉับพลัน ทั้งส่งสายตาดุดันไปให้ นายมาเกี่ยวอะไรด้วย เอ้า ถามไม่คิดนะนายเนี่ย แม้นายจะเอาเอกสารนั่นมาให้เอลินดูแล้ว แต่ไม่มีใครสามารถไว้ใจคนที่เพิ่งเห็นกันเพียงแค่ไม่กี่ครั้งหรอกนะ แถมครั้งแรกที่เจอยังใช้วิธีโจรลักพาตัวเข้าหาอีก เพราะฉะนั้นการไปดินเนอร์กับนายครั้งนี้ต้องมีเพื่อนไปด้วย แอนดิสันถึงขั้นพ่นลมหายใจออกมาอีกครั้งให้กับอลัน พางในหัวก็ได้แต่คิด ว่าเด็กจุนจ้านชอบหาเรื่องแบบนี้เนี่ยนะ ที่เป็นคนพิเศษของอเล็กซานเดอร์ หมอนั่นต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ ที่เลือกเด็กน่ารำคาญแบบนี้ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ตอบรับหรือปฏิเสธอลัน เด็กหนุ่มตัวโตน่ารำคาญอีกคนแบบแอนโตนิโอก็เอ่ยขึ้น ฉันด้วย ฉันก็จะไปเป็นเพื่อนไอรินด้วย